รายงานตัวแม่กับลูกมื้อนี้พี่น้องไปพาหมาไปเล่น <coughs> พาหมากับลูกไปเล่น เอาอันนี้มาพ่อน้องหนูนะเรา ไปสนามบินแล้วกลับ มาแล้วซื้อของมาให้ข่อยซื้อข้าวเหนียวถุงหนึ่ง ข้าวเหนียวห่อหนึ่งข้าวเหนียวหมด ข้าวเหนียวหมดหนูจะเอาอะไรคะ
เอา
โอ้เมียฮ้อนฮ้อน มึงผักคาผักซีผักซี กินอะไร
ผักชี
สิกินผักซีล้างก่อนค่อยกิน
ผักชี
ยังไม่ได้ล้าง
ผักชี
เดี๋ยวมาล้างให้
ไม่
กินมันมาล้างแป๊บนึงรอตรงนี้ โอเค ล้างผักชีให้นะนั่งตรงนี้นั่งคุยกับป้าป้านานาตรงนี้มาล้างผักชีให้ นั่งตรงนี้นั่งคุยตรงนี้แล้วคุยกับสวัสดีค่ะป้าป้านานา คุยสิเร็ว มาล้างผักชีให้ อยากกินผักซีโอ้ยลูกผู้ขา
โอ๊ย
เอา ล้างให้แล้วนี่ ไทสันนี่ ก็บด เอานี่ อ่ะของไทสันขนมไทสันอยู่ตรงนั้นลูก
ไม่ใช่คุณนูนะ
ไม่ใช่ มันมาวันอังคารมั้งผักไหนเหรอป๊าป๊า
นูนะ
โอเค
คุณ
คุณสเกอร์คำใหม่ โดคำใหม่อีมอลอนที่รัก มันมาวันอังคารพอดีเลยได้ผักซีบ่งามประเดี๋ยวดอก มันสิออก เลี้ยงแน่จักหน่อย18 คนนี่พี่น้องเลี้ยงเนี่ยก็บ่ลดให้นี่เนาะโอ้ย ไปซื้อร้านไทยแวสบีนี่เพิ่นยังลดให้10 คนนี่18 คน เขาก็บอกไปจังซั่น แต่ร้านใหญ่ๆเรากับร้านนี้เขาเจ้าเป็นสิแหละ คนจีนพี่น้องบ่คือคนไทยเขาคนจีนเพิ่นก็ตามสไตล์เพิ่นเลยเนาะเขาก็บ่ได้วายเพิ่นผักคาซองห่อ ต้นหอมเลี้ยงเอาเด้นี่เลี้ยงใบซะมี
หมู
ทำไงได้ช่วยไม่ได้อีนี่ ช่วยไม่ได้อีนี่มึงอยากกินผัก แบบนี้ ประเด็นคือผักไทยแซ่บพะยะค่ะ ต้นหอมบ้านเขาก็แซ่บพี่น้องมันบ่หยาบต้นหอมฝรั่ง ต้นหอมฝรั่งเขาก็อร่อยเราไปซื้อปลาหวานมาให้เมียนำ อ่ะต้นหอมฝรั่งเขาก็อร่อยย่างบาร์บีคิวยิ่งอร่อยยิ่งแซ่บนะคะเออว่าแม่นว่าของเขาบ่แซ่บแต่ว่า ข่อยกินอาหารอีสานบางทีเวลากินอาหารอีสานต้นหอมจังซี่เวลาเขากัดต้นหอมฝรั่งใหญ่ๆเนี่ยมันก้านใหญ่มันหยาบโพดจังซี่นะก็เลยมักกินต้นหอมฝรั่งโอ้ยคนไทยเฮาต้นหอมไทยเฮานิดหน่อย กับบักถั่วงอก ซื้อถั่วงอกให้มะเขือ แล้วก็เห็ดเข็มทอง ซื้อเห็ดเข็มทอง
อะไร
มะละกอลูกหนึ่ง มะละกอ
มา
เห็ดเข็มทองบ่ซื้อลูกบ่ซื้อหน่วยใหญ่ อันถ้าซื้อหน่วยใหญ่มาเข้าไว้โดนสิพี่น้องมันสิขม มันตำจากสองเที่ยนี่พอดีมะกอตำได้สองเที่ยพอดีถ้าตำ เกินสองเที่ยแล้วมันขม คือหน่วยใหญ่น่ะเฮาก็บ่ได้กินตำมะกอซุมื้อแม่นบ่ ซื้อบักม่วงสองหน่วย โอ้ซื้อมะกอสองลูก ซื้อมะกอสองหน่วย นี่หน่วยละ55โคน อันนี้หน่วยละ46โคน อันนี้ลูกละ22โคน23โคนตามขีดตามเมนมัน22โคน23โคน หน่วยละ100 บาทบักม่วงสองหน่วย200 <coughs> ซื้อหอมแดงมาให้เมียนำ
Hej då.
ให้ดูป๊าป๊า
Hej då! Jag puss pappa!
Ja, kom då.
เออป๊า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 เดี๋ยวป๊าป๊ามา เอาป๊าป๊า สิไปหอมพ่อว่าไปทำงานก็กินกาแฟก่อน มาจากข้างนอก
Ja.
โอ้มันร้อน โอ้ยร้อน ร้อนคักคนเนี่ยพาน้องน้อยไปเล่นกับมา
Give me five, pappa!
Give me five ป๊าป๊ามาดู มาเข้ามาแล้วป๊าป๊าไปแล้ว มาเร็ว แล้วก็ซื้อข้าวเหนียวละห่อหนึ่ง10 กิโล โอ้ย กางเกงลิงน้อย อ่ะกินผักชี อ่ะก็กินไปสิ เมื่อกี้หนูกินผักชี เห็นแม่กินผักชีนะก็อยากกินผักชีนำ ใช่กันไหมเนี่ยอาบน้ำให้แล้วเดี๋ยวมื้อนึงมันร้อน อาบน้ำให้เลย อาบน้ำให้ไทสันแล้ว กิน ขึ้นไปแล้วถ้าได้ อันท่านเห็นเข้ามาในบ้านแล้วมีเห็นบักกอ เห็นต้นหอม เห็นอหย่างสิมีความสุข มีความสุขพี่น้อง อืม คันข่อยได้ข่อยบ่ได้หมายถึงคนอื่นนะข่อยหมายถึงโตข่อยข่อยเนี่ย เออ มันติดอีกอย่างหนึ่งข่อยเป็นคนกินอาหารอีสานอาหารไทย แล้วเวลากินอาหารอีสานเฮาแล้วมันคิดหาผักยากแต่แนวผักบ้านเฮาผักไส้ บักมะระขี้นกจังซี่ไง ช่วยไม่ได้ใครอยากกินช่วยไม่ได้มึงอยากกินแซ่บอีนี่ ถ้าเฮาเฮ็ดงานผู้เดียวจังซี่มันก็บ่พอกินพี่น้องเฮาต้องเฮ็ดงานสองคนเฮ็ดงานส่งเงินเงินของเฮาเฮาก็ซื้อผัก ซื้อผักซื้อของของเฮา อยากได้ครีมแต่งหน้าเฮาก็ซื้อของเฮาอยากได้อิหยังเฮาก็ซื้อของของเฮาแนวอยู่แนวกินเฮาก็สบายใจ Oh my god มันเป็นนำทางชีวิตที่ดี มีงานทำอยู่เมืองนอก ฝรั่งเขาก็เฮ็ดงาน เขาบ่มีงานเขาก็บ่มีกิน ฝรั่งชีวิตเขางานเท่านั้น เพราะ ถ้าเขาไม่มีงานนี่ มันบ่มีอิหยังที่สิมาเฮ็ดให้มีเขามีบ้าน มีรถ มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีโซฟาใหม่ๆทุกปี มีอัน <coughs> เสื้อผ้าใส่ซื้อให้ลูกทุกสี่ฤดูกาลทีวีมีทีวีเปลี่ยนทุกปี คือฝรั่ง ส่ำนั้นพี่น้อง งานสถานเดียวจ้ะ เฮาเป็นคนไทยมาอยู่เมืองนอกข่อยเป็นคนไทยมาอยู่เมืองนอกข่อยต้องเฮ็ดงาน เสียภาษี บ่ต้องอายเขา บ่ต้องอายฝรั่ง
Mamma ta
ไปไสมาไสจ้ะเอ้าไปไสมาไสก็มีความรู้สึกเจ้าของมีศักดิ์ศรีข่อยน่ะข่อยคิดแบบนั้นของข่อยในความคิดข่อย เออ แล้วข่อยก็ ถอดออกทำไมถ้าถอดออกแล้วมันไอ้นี่ มันจะได้ ถ้าถอดมันไม่มีพลาสติกห่อหุ้มน่ะ มันจะไม่ทนแล้วเนื้อมะละกอมันจะไม่แข็งเข้าใจไหมคะ มันจะเหี่ยวเร็ว โอเคไก มากัดผมแม่นางอุยาลา ปะโอเคค่ะลูก ไม่เป็นไรโอ้ข่วนลูกกูกัด ไม่เอาโอเค มาจัดการไทสันไทสันโกบะ ไปเล่นนู่นนะ อาบน้ำแล้ว พี่เดินไปป้าป้านะนะก่อนเลย ห้อนเปิดแอร์ เสียงแอร์น้องตุ๊บตุ๊บอยู่นี่ ทำอย่างนั้นไม่ได้ตีมือแน่ๆ ตีมือนะทำอย่างนั้นไม่ได้ไม่ก็อย่าทำแบบนั้นสิอย่าเฟี้ยงอย่าทำอย่างนั้นแล้วก็บิดพุงเลย
ไม่ ไม่เอา
ถ้าไม่อยากบิดก็อย่าทำอย่างนั้นโอเค
อ่ะ
ไป เดี๋ยวจุ๊บจุ๊บป้าปานะ เราก่อนป้าปานะจุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บ ผักซีบอกก่อนผักซี
ผักชี
มะกอ
มะกอ
มะเขือ
มะเขือ
เห็ดเข็มทอง
คำทอง
อันนี้ผักหอมบัว
ผักพุ่มบัว
อ๋ออันนี้ผักขา
ผักขา
อันนี้ ผักซีลาว
ผักชีลาว
หัวหอมแดง
หัวหอมแดง
ปลาหวานจ้า
ปลาหวานจ้า
บักม่วงจ้า
ปลาหวานม่วงจ้า
อันนี้สกอตเทปติดปากหนูนะ
สด ปะ
<laughs> สกอตเทปติดปากหนูนะ เอาบ่ <laughs> โอเคโอเค ติดปากมาม่าเหรอ <laughs> โอเคขอประทานอภัยพะยะค่ะดิฉันขอโทษเอากินดีๆบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจับจับจบ
ไปไปจุ๊บจุ๊บไปไป
สวัสดีค่ะ ไปกด
ไม่
กล้องกดกล้องป้าป้านะ
ไม่เอาอีก
เอาอีกเอาก็เอาอีกก็คุยไปโอ๊ยข่อยสิไป
สวัสดีค่ะ
เก็บระเบียงบ้านก่อนข่อยเอาเฮ็ดอันน้ำมอบมือนั่นนั้นอาบน้ำ โอเคเนาะการรายงานตัวจักโบกสองโบก